วัวนะครับ ตอนที่เขาเข้ามาใหม่นะครับ เขาอาจจะมีภาวะกดดันในการเคลื่อนย้ายเข้ามานะครับ
อืม
อ่า เขาอาจจะบ่ยอมกินอาหารนะครับบ่กินหญ้ากินเฟียงจั่งซี้ครับบ่กินน้ำนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ เขาก็ค่อยๆค่อยๆเบิ่งอาการของเขานะครับ สวัสดีครับ ผมสายเหนือพลัดถิ่นนะฮะ หรือว่าลุงนะฮะ คนสัญจรนะฮะ ที่เคยปั่นจักรยานอยู่แถวปทุมนนท์นะฮะ ครับเอาภาษาบ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็ตอนเนี้ยผมมาอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ อ่ามาซอยเอ่อโคบานอ่าเมืองเลยเกิน Official นะครับดูแลงัวนะฮะก็ได้งัวมาสองโตวนะฮะได้มาหมู่บ้านนะฮะสองโตวอ่าเพื่อจะมาขุนในระยะสี่เดือนนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาติดตามเมืองนะครับ ว่าว่ามันสิสิขึ้นน้อยหลายส่ำใดนะครับ
ว่าที่นี่โคบาลเมืองร้อยเกินเนี่ยอยากจะถามสอบถามว่าเนี่ยหลักการที่เราเอางัวเข้ามาเนี่ย ช่วงใหม่ๆการกินอาหารของเขาเป็นจั่งใดครับ
อ่าการกินอาหารของเขานะครับ เขาจะ เขาจะกินอาหารแบบว่าเขาจะบ่ได้อ่าบ่ได้ชินกับอาหารอาหารในข้าวโพดสับจั่งซี้แหมวัวนะครับ ตอนที่เขาเข้ามาใหม่นะครับ เขาอาจจะมีภาวะกดดันในการเคลื่อนย้ายเข้ามานะครับ
อืม
อ่า เขาอาจจะบ่ยอมกินอาหารนะครับบ่กินหญ้ากินเฟียงจั่งซี้ครับบ่กินน้ำนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ เขาก็ค่อยๆค่อยๆเบิ่งอาการของเขานะครับ แล้วก็
เบิ่งเบิ่งอาการนี่คือเบิ่งจั่งใดแหน่ครับว่า
อ่า
อาการบ่ว่าจะเป็นการกินอิหยังต่างต่างเนี่ย สมมุติว่าคนนำงัวมาเลี้ยงของใหม่ใหม่เนาะก็คือยังพะวงในเรื่องของการกินอาหารของงัว
ครับ
หนึ่งงัวบ่กินเฟียง สองงัวบ่กินหัวอาหาร
ครับ
สามงัวบ่กินน้ำ
ครับ
นะครับทีนี้อ่า จะมีวิธีการจั่งใดที่เราจะพยายามที่จะปรับเขาครับ
ก็เราเราถ้ามันเป็นจั่งซี้เราก็บ่อย่าเพิ่งตกใจนะครับ
ครับ
อ่าบ่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยค่อยปรับนะครับ ให้ให้อาหารนะครับค่อยค่อยปรับไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันกิน ถ้ามันกิน ถ้าสมมุติว่าเราจะขุน ถ้ามันกินอาหารข้นนะครับ มันบ่เคยกินเราก็ค่อยค่อยสลับไปนะครับ ค่อยค่อยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ทีนี้ผมอยากถามแหน่ว่า โคบาลเมืองร้อยเกิน Official เนี่ย เพิ่นให้อิหยังแหน่แล้วเพิ่นปรับอาหารจั่งใดครับ
อ๋อ เพิ่นเพิ่นจะให้เป็นอาหารสำเร็จรูปครับ เพิ่นเอามาจาก อ่า มามามาจากฟาร์ม
ฟาร์มไหนครับฟาร์มเนื้อบ่ครับ
เอ่อ ฟาร์มพี่พี่พี่ปูนมานะอ่าพี่พี่ปูน
อ่า พี่ปูนรักวานิชบ่ครับโอ้ผมผมผมเคยได้ยินนะครับว่าพี่ปูนรักวานิชเนี่ยอ่าช่วงช่วงแรกๆเพิ่นจะเล่นงัวเนื้อเนาะ
แม่นแม่น อ่าครับแม่นแม่น แม่นครับ
อ่าช่วงหลังๆเนี่ยเพิ่นจะมานำงัวขุนแหละเพราะว่าราคางัวบ่ดีงัวงามราคาบ่ดีเพราะฉะนั้นคือการที่จะเราอยู่จะอยู่รอดได้เราก็ต้องขุนงัวขายเนื้อแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ
ทีนี้สูตรอาหารเนี่ยคืออ่าเพิ่นจะจัดมาให้แม่นบ่ครับ
แม่นเพิ่นจัดมาให้ครับ
ครับ
แล้วก็
มาสอนวิธีพร้อมบ่
มาสอนวิธีแล้วก็มาแนะนำ
ครับ ทีนี้ผมอยากรู้ว่าเพิ่นสอนวิธีจั่งใดนะครับเพิ่นให้อาหาร
อ่าเพิ่นจะให้กินแบบบุฟเฟต์เลยครับ
อืม
ให้กินแบบบุฟเฟต์ให้กินหมดมื้อแต่ว่าเฟียงเพิ่นบ่ให้หลายเดะ
ครับ
อ่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ต้องให้เฟียงหลาย
ให้ บ่ให้หลายนี่ให้ประมาณเท่าใดครับ
ให้นี่ก็กับเอาเอาไว้ติดห้างไว้เลย
ติดห้างไว้
แม่นบ่ให้ให้บักหลายแต่ว่าก็ให้ให้ติดห้างไว้แล้วก็ส่วนอาหารที่ที่เพิ่นให้มาก็ให้มันกินกินกินหมดมื้อล่ะครับ
อืมครับผม ครับ ให้คือให้กินมันยิมันมื้อเนาะเราก็ค่อยทยอยให้ไปค่อยๆปรับไปจั่งซี้เนาะครับเนาะเออทีนี้โคบาลเนี่ยมาประยุกต์ใช้จากฟาร์มพี่ปูนจั่งใดแหน่ครับตอนนี้
แม่นแม่น แม่นครับ แม่นครับ อ่าก็เอามาประยุกต์ใช้ก็คือใช้อาหารข้าวโพดสับ
อา
ข้าวโพดสับก็มาผสมผสมกับอาหารที่เพิ่นให้มานะครับ
เพื่อเพื่อให้มันได้กินบ่ครับ
แม่นครับเวลามันปรับตัวกินไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ช่วงแรกให้ให้ข้าวโพดอย่างเดียวนี่มันมันกินบ่
อ่าเขาเขาจะบ่ค่อยกินปานใดเขาจะดมอ่าดมเล่นซื่อๆแม่นแล้วก็พอให้ให้อันนี้เข้าไปนี่ครับ
อืมดมดมเล่นซื่อๆเนาะเออ นะครับอาอ่าขอเบิ่งหน่อยครับเป็นจั่งใดแหน่ครับมันมันเป็นจั่งใดน้อเนี่ยนี่ครับอืม
นี่ครับ นี่เขาเขาจะเริ่มกินแล้วเดะครับ
ตัวตัวนี้คือคือคืออาหารได้
อาหารสำเร็จครับ
อาหารสำเร็จมาจากฟาร์มบ่ครับที่เพิ่น
แม่นครับอาหารสำเร็จแล้วก็
ที่เพิ่นปรับสูตรมาแล้วเนาะ
แม่นครับแล้วเรา
มันน่าที่ผมเบิ่งเนี่ยมันน่าจะมีพวกไอ้มันเนาะ
แม่นกากมัน
พวกมันหรือว่าเป็นส่วนผสมของพวกผมเบิ่งแล้วน่าจะเป็นพวกแคลเซียมพวกพวกพวกแคลเซียมที่มันบดบดกระดูกมานำนะที่ผมเบิ่งเนาะ
อืมครับ
มันซึ่งเป็นเป็นอาหารเข้มข้นเนาะอาแต่ว่าไอ้ที่ผมฟังมาเนี่ยจากฟาร์มอ่าของคุณปุณรักวณิชเนี่ยคือเพิ่นเพิ่นได้มาจากฟาร์มนี่คือเพิ่นเพิ่นปรับสูตรมาจนเพิ่นเป็นฟาร์มเนื้อเนาะเออ
จะ แม่นครับ
อ่าเป็นเป็นเป็นอืมอ่าเป็นฟาร์มเนื้อที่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 มันชัดเจนเนาะอา
ก็ตอนนี้ก็สิมาลองเบิ่งครับว่าเราสิใช้เวลาสี่เดือน
อืม
ในการขุนลองเบิ่งนะครับพวกเราก็มือใหม่ครับ
มือใหม่เนาะ
มือมือใหม่แต่ว่า
โคบานกับมือใหม่
มือใหม่
มือใหม่นำกัน
ก็ก็มามาช่วยโคบาล
ครับ
เราดูแลงัวนะครับ
ครับดูแลงัวก็สังเกตว่าร่างกายเพิ่นเนาะว่า
แม่นครับ
เนื้อหนังเพิ่นจะขึ้นจั่งใดนะครับเดี๋ยวอยากให้
อ่าโคโค
ครับอยากให้ซูมใกล้ๆนะครับว่างัวที่โคบาลเมืองร้อยเกิน Official เนี่ยเพิ่นนำเข้ามามันเป็นโครงสร้างจั่งใดนะครับที่ที่ผมเห็นเนี่ยคือเนาะไอ้งัวพวกพวกนี้ก็คือ หลังยาวเห็นไหมครับ หลังยาว
แม่นแม่นหลังยาว
แข้งขาใหญ่นะ
แข้งขามาเต็มครับ
หัวหัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่นะครับ แล้วก็ท่าทางจะดื้อด้วย อ่า ตัวนี้จะลองวิชาตลอดนะครับ <laughs> ตัวนี้
อ่า
อ่า สังเกตว่า
ตัวนั้นล่ะหลังหลังจะเปหรอก
ครับ ตัวตัวนี้จะเริ่มกินเก่งแหละ ตัวนี้ก็เริ่มกินเก่งแล้วนะครับเฮาเฮามาเบิ่งกันว่าอีกที่เฮานำเขาแค่สองมือนะครับสองแค่สองมือนี่จะเริ่มจะเริ่มรู้ว่าขนเขาเริ่มว่าวแล้วเห็นไหมครับ
แม่นครับ
ลองลองไอ้สันติ Official ลองซูมเข้าไปใกล้ครับวันนี้เมื่อก่อนนะครับ เป็นสันติ Official นะครับอ่าติดตามผมนะครับว่าสันติ Official คือผู้ไหนเนาะมาถ่ายกล้องเห็นไหมนี่เนาะ
คือไผน้อมาถ่ายทำให้มื้อนี้
ซุ่มซุ่มเขาใกล้นะครับ
โอ้ดะซีดเป็นซีด
อ่าเขาเขาวางสินะครับอ่าที่ผมอ่าเบิ่งข้อมูลมาเนี่ยการเบิ่งว่างัวอ้วนบ่อ้วนนะครับให้เฮาเบิ่งที่หางโค่นหางนะครับแล้วก็ก้นเขานะครับ ถ้าเขาอ่าอ่าตรงบริเวณอ่าไขไขสันหลังเนี่ยคือมันต้องบ่มีรอยตะปุ่มตะปำเนาะบ่มีรอยของโครงสร้างนะครับ หางเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปถ้าเกิดเท่าขุนมันจะขึ้นขนาดไหนนะครับ
ฝากกดติดตาม
กดไลค์
กดไลค์
กด Subscribe พ่อมาเอ
กด Subscribe
อ
โอเคกล่าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ